จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 404.1
โอ้สหายรีคำพูดของท่านช่างมีความหมายจริงๆนี่มันดีกว่าข้าอ่านหนังสือมากว่า10 ปีซะอีก อ่านหนังสือมา10 ปียังโง่ขนาดนี้ดูเหมือนว่าสมองของเจ้าคงจะไม่ได้เรื่องเลยสินะเนี่ย เมื่อกี้พวกเจ้าได้พูดเอาไว้ว่าในตอนนี้พวก10สุดยอดสำนักพวกมันกำลังก่อตั้งพันธมิตรก็เพื่อจะกำจัดสำนักฝ่ายอาธรรม นั่นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นสินะ
เอาจริงๆนะถ้าหากว่าจะพูดให้ถูกต้อง ตอนนี้มีเพียงแค่สำนักใหญ่ทั้ง7เท่านั้นเพราะว่าสำนักเที่ยงธรรมสำนักแห่งความบริสุทธิ์และสำนักดาบสวรรค์พวกเขาต่างก็ถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว
7สำนักใหญ่พวกเขาคิดจะท้าทายศาลาจินถิงซาน นี่พวกเขากำลังค้นหาที่ตายอยู่อย่างนั้นเหรอ
ก็เนาะสหายรี ปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานน่ะเขาไม่ได้มีท่าทีที่จะอ่อนแอลงเลยและในตอนนี้พวกสำนักใหญ่ทั้งเจ็ดก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนที่เคยเป็นมาด้วย
อ้าว
ลองคิดดูสิ10สุดยอดสำนักพวกเขาต่างก็พยายามจะเอาชนะศาลาจินถิงซานอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็พ่ายแพ้ล้มเหลวไม่เป็นท่า ในตอนนี้ข้าคิดว่าพวกเขาคงจะระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก ข้าแน่ใจว่าพวกเขาจะต้องเตรียมการมาเป็นอย่างดีกว่าเดิมแน่ๆ
ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผล
ไม่ต้องลากยาวไปไกลมากนักหรอกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาศิษย์ทั้งหมดของสำนักต้วนหลิงพวกเขาได้ไปอัญเชิญบรรพบุรุษของพวกเขาออกมาจากการฝึกฝนอย่างสันโดษด้วย
ฮะ บรรพบุรุษอย่างนั้นเหรอ
ดาบปีศาจอยู่สร้างหลงได้สังหารผู้นำของสำนักอย่างจางเฉียนไป เพราะผู้นำได้ตายไปบรรพบุรุษแห่งสำนักต้วนหลิงจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเขาต้องเคลื่อนไหวด้วยตัวเองเท่านั้น บรรพบุรุษคนนั้นคงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงไปง่ายๆแน่ๆ เพราะผู้ที่อยู่สร้างรุงได้สังหารไปคนคนนั้นก็คือทายาทของท่านปรมาจารย์บรรพบุรุษแห่งต้วนหลิงยังไงล่ะ
ตอนนี้บรรพบุรุษอะไรนั่นได้ก้าวเท้าข้างหนึ่งเข้าไปในโลงศพแล้วล่ะ ลำพังตัวเขาเพียงแค่คนเดียวจะสามารถต่อต้านศาลาจินสิงซานได้อย่างไรกัน ข้าจำได้ดีพลังวรยุทธ์ของเขาในตอนนี้น่ะถดถอยลงไปมากแล้ว
เวลาเปลี่ยนทุกๆอย่างมันก็เปลี่ยน นี่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าทำไมถึงไม่มีใครกล้าไปสร้างปัญหากับสำนักต้วนหลินถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีม่านพลังป้องกันอะไรก็เถอะ
มันไม่ใช่เพราะว่าคูน้ำสวรรค์ที่ขวางกั้นพวกเขาออกจากโลกภายนอกอย่างนั้นหรือ
คูน้ำสวรรค์อะไรนั่นมันจะไปทำอะไรได้กัน ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าสำนักต้วนลินน่ะครอบครองยาเพิ่มพลังปีศาจจำนวนมากมายยังไงล่ะ
หืม ยาเพิ่มพลังปีศาจอย่างนั้นเหรอ นี่ ถึงแม้ว่าสำนักต้วนหลินจะไม่นับว่าเป็นสำนักใหญ่ในโลกยุทธภพเหมือนกับพวกศิษย์ยอดสำนักก็เถอะแต่ถึงแบบนั้นสำนักต้วนหลินก็ยังถือว่าเป็นสำนักที่ยึดถือคุณธรรมเป็นสำนักฝ่ายธรรมะ และพวกเขาจะไปมียาเพิ่มพลังปีศาจจำนวนมากได้ยังไงกันเล่า นี่มันเรื่องตลกดีแท้ๆ
ข้าเองก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรพวกนั้นมากมายหรอกนะ เรื่องที่ข้าบอกไปก็เป็นเรื่องที่ข้าได้ยินข่าวมาก็เท่านั้นแหละ
นี่ และเจ้านั้นรู้อะไรเกี่ยวกับพันธมิตรกำจัดปีศาจอีกบ้างหรือเปล่าล่ะ
พวกเขาที่เหลือพวกเขาเป็นเพียงแค่สำนักย่อยไม่มีค่าให้พูดถึงอะไรมากมายนักหรอก ตอนนี้สำนักใหญ่ทั้งหมดพวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการศึกษาวิธีตัดดอกบัวทองคำ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสหายรีจะไปแล้วงั้นเหรอ ข้าคิดว่าท่านนั้นเป็นคนที่ใจกว้าง ท่านช่วยเลี้ยงเครื่องดื่มพวกเราสักมื้อหน่อยได้หรือไม่ล่ะ <laughs> ในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาพวกเราได้แบ่งปันข้อมูลมากมายให้กับผู้ชายแซ่รีคนนี้ ส่วนข้อมูลที่ผู้ชายแซ่รีคนนี้ได้พูดออกมาส่วนมากแล้วเขาจะเล่าถึงข้อมูลเกี่ยวกับจอมวายร้ายแห่งศาลาจินถิงซานทั้งเก้า เขาได้เล่าเอาไว้ว่าศิษย์คนนั้นเก่งอย่างนู้นศิษย์คนนั้นเก่งอย่างนี้ แต่คนที่เขาได้เล่ามากที่สุดพูดถึงมากที่สุดยกยอมากที่สุดนั่นก็คือลูกศิษย์คนที่สี่แห่งศาลาจินถิงซานมิงซื่ออิน ในตอนแรกทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแต่ท้ายที่สุดแล้วการยกยอไม่หยุดการยกยอมากเกินไปมันก็เริ่มทำให้ทุกคนเริ่มเบื่อหน่าย พอลองมาคิดๆดูแล้วข้อมูลที่พวกเราทุกคนบอกกับผู้ชายไส้รีคนนี้เป็นอะไรที่มากมายยิ่งนักผู้ชายไส้รีคนนี้แทบจะไม่บอกข้อมูลอะไรพวกเราเลย การที่ขอให้เขาเลี้ยงน้ำชาพวกเรามันก็คงจะไม่ได้เป็นอะไรที่มากเกินไปหรอก
นี่พวกเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน ข้านั้นถือว่าเป็นคนที่ใจกว้างมากแล้วนะ ข้าอุตส่าห์มานั่งกินน้ำชากับพวกเจ้า แถมข้าก็ยังไม่ขอให้พวกเจ้าเลี้ยงน้ำชาข้าอีกด้วย แต่ว่าเจ้าต้องการให้ข้าเลี้ยงน้ำชาพวกเจ้าทุกคนเนี่ยนะ พวกเจ้ากล้าดียังไงกันถึงได้ทำกับข้าเช่นนี้
เอ๋ คนใจกว้างงั้นเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ?
พระราชวังณเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ องค์จักรพรรดิในตอนนี้ได้ถือพู่กันกับหมึกขีดเขียนอยู่บนกระดาษตามปกติ มันเป็นจังหวะการขีดเขียนที่ทั้งรวดเร็วและมีพลัง ตัวอักษรนั้นได้เขียนเอาไว้ว่า รวมชนเผ่าทั้งหมื่นให้เป็นหนึ่งเดียว ฮ่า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  ฝ่าบาท ผลการทดลองของผู้ฝึกยุทธกลุ่มแรกที่พยายามจะตัดดอกบัวทองคำออกจากร่างโลกุตรกายได้ออกมาแล้วพะยะค่ะ ผลเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ฝึกยุทธที่ได้ตัดดอกบัวทองคำไป เป็นผู้ที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัว3กลีบ1คน ดอกบัว2กลีบ5คน และดอกบัว1กลีบอีก4คน ผู้ที่ได้ตัดดอกบัวทองคำไป9ใน10คนล้วนแล้วแต่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน มีเพียงแค่1คนเท่านั้นที่สามารถมีชีวิตรอดมาได้พะยะค่ะ พูดมาอีกครั้งหนึ่งสิ ผลการทดลองของผู้ฝึกยุทธทั้ง10คนที่ได้ตัดดอกบัวทองคำออก ประโยคสุดท้าย มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถมีชีวิตรอดมาได้พะยะค่ะ น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย พูดดีๆก็ได้ ทำไมต้องตะคอกแบบนี้ด้วย ฮ่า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  มีคนรอดชีวิตงั้นเหรอ เหตุผลที่ข้าได้พยายามทำการทดลองเช่นนี้ก็เพื่อจะตรวจสอบถึงความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้ที่ว่าก็คือการที่ผู้ฝึกยุทธได้ตัดดอกบัวทองคำออก พวกเขาจะสามารถมีชีวิตรอดได้หรือไม่ ข้าได้เก็บตัวฝึกฝนและทดลองอย่างหนักมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และผลของการทดลองมันทำให้ข้าได้รู้ว่า ดอกบัวทองคำเป็นสิ่งที่ดูดซับทั้งพลังและอายุขัยของบุคคลคนนั้นไป และในตอนนี้กับความจริงที่ว่า ผู้ฝึกยุทธสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลังจากที่ตัดดอกบัวทองคำออกไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าปัญหาต่างๆที่ข้าได้พบเจอมันก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะสิ